สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่านครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ บวกกับสุขสันต์ วันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยเฮาครับ วันสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่นะครับ ตามโบราณโบราณ ที่เพิ่น นับถือขึ้นมา เมื่อวานก็สนุกสนานครับ เมื่อวานก็สิบสามมื้อนี้ก็สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกเต้าเหล่าหลานก็เอามาเฮียนมาซ่านรดน้ำดำหัว ขอพรผู้เฒ่าผู้แก่ครับ ก็ให้ลูกให้หลานเฮามีความเจริญรุ่งเรือง มีอนาคตที่ดีนะครับ มีอยู่มีกิน เป็นเศรษฐีทุกๆคนเด้อลูกหลานเด้อ เออ พ่อกับแม่ก็เฒ่าแก่มาแล้วบ่มีหยังดอกมีแต่พรนี่ล่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกเต้าเหล่าหลาน อืม มีกระจิตกระใจนะครับทำการทำงาน ตั้งใจทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองเท่านั้นล่ะ นะครับช่วงวันสงกรานต์นี่ก็ได้ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สองครับ ก็สิมีการลื่นเริงบันเทิงใจคือเก่าละ แต่ว่าสสพวกนักการเมืองเฮ็ดบ่ได้ครับในช่วงหาเสียงเนี่ย เพราะว่ามันสิมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบกัน เขาก็เลยงดไว้ก่อนพุ่นละหลังวันที่สิบห้า จังสิจวดจาดรถแห่รถโฆษณาก็จังสิวืนวันวืนวันกัน นะครับ การบ้านการเมืองกะเอาผมว่าเพื่อไทยก้าวไกลพรรคฝ่ายประชาธิปไตยมาอยู่แล้วล่ะ จังใดก็แล่นสไลด์ทั้งของฝ่ายค้านแท้แน่นอน ส่วนฝ่ายของรัฐบาลเบิดประตูสู่แล้วครับ เบิดประตูสู่แล้วยิ่งดีเบตยิ่งแพ้ ยิ่งบ่มีเหตุผล นะครับ เริ่มเริ่มออกไล่แล้วครับพี่น้องฝ่ายอนุรักษ์นิยม ส่งพวกฝ่ายสลิมมาก่อกวนสามจีบแล้ว นะครับ เริ่มสร้างสถานการณ์ขึ้นมาแล้ว นะครับกกตก็บินไปเบิ่งงานต่างประเทศพุ่น ทั้งทั้งที่งานในประเทศยังบ่ สะสางยังบ่ทันเรียบร้อย อันเขาบอกว่าให้นับเวลาในเรียวไทม์ทันท่วงที่กะ ว่างบประมาณบ่พอ แต่บัดมีเงินไปกินไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศ มันก็เริ่มมีพิรุธแล้วเด้ครับพี่น้อง มีพิรุธแล้วเด้ เขาฮู้ชะตาของเขาคือกันเด้ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยชนะอย่างท่วมท้นนี่ เขาก็สิอยู่ยากครับ พวกทหารก็ออกมาต้าน อ่าพวกผู้นี้ปากว่าตาขยิบเด้ครับ เขาบ่ถนัดดอกในเรื่องของประชาธิปไตย เพราะว่ามันสิจัดสรรปันส่วน ผลประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างถ้วนหน้าถ้วนตา งบประมาณที่เขาเคยกินเคยใช้เอาไปกอบไปโกย เพียงแต่กลุ่มก้อนเดียว ก็สิเริ่มจัดสรรลงมาให้พี่น้อง นะครับ นโยบายของพรรคเพื่อไทยเงินหมื่นบาทก็เริ่มมีปัญหาแล้วครับ นักร้องออกมาฟ้องกันแล้ว ยุทธศาสตร์คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเนี่ย ระวังครับนี่ตัวอันตรายเลยล่ะ ร่วมกับองค์กรอิสระ แต่ว่าสวก็อย่าฟ้าวไว้ใจครับคนพวกนี้โหนเพื่อผลประโยชน์ของเจ้าของทั้งสิ้น ถ้าได้เมื่อว่ามันหูชะตากรรมว่ามันสิแพ้กระแสสังคมออกมาจังซี่แล้ว มันก็จะหาวิธีกลั่นแกล้งอย่างเดียวเด้ที่ผมมองอยู่ในขณะนี้ มันบ่คิดเป็นอย่างอื่นดอกครับคนพวกนี้เคยทำซัวมาตลอดชีวิต เคยตีเคยฆ่าคนครับ เคยยึดอำนาจ มีปืนใช้ยางมันคิดจังซี่ พวกนี้โตใหญ่สมองหน่อยครับ แก๊งสลิมแก๊งกปปสเก่าก็ออกมาวาดลวดลายแล้วครับพี่น้องฮู้เห็นกันแล้ว ฮู้เลยครับเป็นสัญญาณเตือนอย่างดีเลยแต่แม้ร่างกายของเฮาก็เริ่มเก็บแข้งเก็บขาแล้ว เอ่อกินอาหารก็รับบ่ได้เริ่มฉี่เริ่มถ่ายแล้วครับ มีอย่างเดียวคือพี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยเฮาต้องผนึกกำลังหลายๆครับ เจ้าสิเลือกพรรคใดก็เลือกแต่ว่าขอให้เป็นพรรคฝ่ายค้าน เจ้าสิเลือกก้าวไกลก็เลือกครับเพื่อเลือกเพื่อไทยก็เลือกเสรีรวมไทยก็เลือก เลือกไทยสร้างไทยแล้วก็เลือกครับ มองแล้วว่าพรรคฝ่ายหมู่นี้นี่ เขาเขา บ่มักนโยบายแบบประยุทธ์แท้แน่นอน เพราะว่าพวกประยุทธ์พวกประวิตรนี่เคยก่อกรรมทำเข็ญกับพวกเขามาเขาก็ต้องเก็บแค้นคือกัน ขนาดประชาชนเป็นแค่โหวตเตอร์คนเลือกตั้งคือยังกันกับผมนี่ก็เห็นแล้วก็อดบ่ได้ครับ อืม ยิ่งมันออกมายิ่งมาสร้างความเกลียดชังให้คนที่ เอ่อ ฝ่ายประชาธิปไตยบ่ลังเลเลยครับ มึงเสียวอิหยังมาแจกมึงเสียวอิหยังมาแลกก็สร้าง นะครับเพราะว่ามันใส่เลยเด้เกิดอาการมันใส่เลยเด้ครับประชาชนมันใส่เลยเด้ มันใส่พวกหมู่นี้แล้วครับ ถ้ามึงแน่เนี่ยเฮ็ดไปเลยคือมินอ่องหลายเฮ็ดไปเลย นะครับมันสิได้ฮู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นจังไดคนไทยนี่เป็นจังได อืมที่เขายอมๆมากก็เพราะว่า มึงมาตบหัวแล้วลูบหลังซื่อๆคนประเภทพวกนี้ ก็ยังพอให้อภัยกันได้แต่รอบนี้มันซ้ำซากครับพี่น้อง พรรคการเมืองเนี่ยต้องประกาศไปเลยคือพรรคก้าวไกลเขาไปแก้แค้นบ่แม่นแก้ไข ไปแก้ไขมันเป็นจังไดรอบก่อนครับมันก็มายึดอำนาจ แลนด์สไลด์บ่แม่นว่าบ่เคยเกิด ไทยรักไทยก็ได้อย่างท่วมท้นแต่ก็อยู่บ่ได้ครับ มันก็หาทางคือเก่า ฉะนั้นมันเบิดไผเลนแล้วครับมีอย่างเดียวมันสิถือปืนออกมา เออเตรียมรถถังออกมายึดอำนาจ มือกบง่ายง่ายรถถังเนี่ยก็อย่าลืมครับเตรียมตัวไว้คือกัน ถ้ามันเป็นจังซั่นครับ ประชาธิปไตยเขาบ่มักดอกเบิ่ง เพราะว่าในตลอดระยะที่เป็นประเทศไทยมาเนี่ย ประชาธิปไตยบ่เคยสมบูรณ์แบบ แม้แต่ครึ่งใบก็บ่ได้ ประชาธิปไตยมันต้องมีประชาชนเป็นใหญ่ อำนาจที่เข้าไปอยู่ในสภาหรือระดับสูงๆต้องเกี่ยวโยงกับประชาชนทั้งสิ้นครับ บ่ว่าขบวนการจะยุติธรรมต่างๆ ไล่ตั้งแต่ตำรวจ อัยการศาลขึ้นไป องค์กรอิสระจะต้องมาจากประชาชนครับ สวจะต้องมาจากประชาชนครับ ฉะนั้นคนพวกนี้เป็นคนส่วนส่วนหน่อยของประเทศ สมองหน่อยและก็กำลังหลาย เพราะว่าเขาให้ถือมีดถือปืน ถ้าบ่มีมีดมีปืนก็โบ๊เบ๊แล้วครับ เป็นตัวย่านหมู่แล้วผมว่า ฉะนั้นผมให้กำลังใจผู้ที่รักประชาธิปไตยทุกท่าน สู้เด้อครับเด้อ สู้เด้อนะครับ สู้มัน สู้เท่าที่ศักยภาพที่ของมี สู้ไปตามครรลองคองธรรมนะครับ บ่ต้องไปก้าวร้าว บ่ต้องไปอาละวาด ด่าสร้างสถานการณ์คือกันกับพวกมัน ให้มันมาเฮาเงียบโลด มันสิเฮ็ดจั่งใดก็ให้มันเฮ็ด อืม นะครับ เดี๋ยวสังกระแสสังคมฮู้เองดอก เขาสิตัดสินสินใจเอง แต่ยิ่งออกมาปั่นป่วนนะครับ อืม สร้างสถานการณ์โน่นนี่ เออ ออกมาบู๊เลยครับ แต่ละคนผมเห็นแล้วอยู่ในคลิปนี่ ไปกวนสามจีบเขา มีแต่ท่าทางเป็นนักเลงอันธพาลทั้งสิ้น แต่ว่าโหนสถาบัน เออ เพิ่นคิดว่าทหารสิซอยเหลือติ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เขาก็สิเล่นทหารอยู่ กระบวนการยุติธรรมเขาก็สิเล่นอยู่ เพราะว่าประเทศไทยมันต้องไล่รื้อระบบเบิดครับ คือสรุปแล้วว่าไอ้พวกที่ฝ่ายอนุรักษ์นิ อ่า อนุรักษ์นิยมส่วนมากนี่สิเป็นคนเห็นแก่โต อ่า และหาผลประโยชน์จากสถาบัน เที่ยวฟ้องหมิ่นผู้นั้นฟ้องหมิ่นผู้นี้ อ่า ถ้าเขายอมความไทบ้านตาสีตาสาก็เอาเงินไปปันกัน เจ้าหน้าที่ของรัฐก็มีส่วนสำคัญครับ ผมนี่แหละประสบการณ์พ้อด้วยตัวเอง เออ ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐบ่เป็นกลาง อ่า อยากได้เงินสินบนนำจับนำเขาหรือได้เงินที่ปรับไหมเนี่ย แบ่งปันกันก็ระวังครับ ชื่อผู้ใดเฮ็ดอีหยังทำคดีไว้ก็จดชื่อไว้ครับ เพราะฝ่ายประชาธิปไตยมีอำนาจผู้หลานมันมาเก่งง่ายมันไปอยู่ทางเลาะชายแดนเบิดครับ พวกตำรวจภูธรพวกตำรวจที่มันบ่ดีไปเป็นทาสรับใช้ของเผด็จการ ให้มันไปย้ายมันไปเป็นตชดรักษาชายแดนพุ่นอยู่พุ่นเบิดครับ นี่นะครับคือเข้าไปมันต้องแก้แค้นเด้ไอ้ที่พรรคก้าวไกลที่มาเว้าออกมาบ่ว่าคุณวิโรจน์ ลักขณานุสรณ์นะครับบ่ว่าอีกหลายๆคนครับ ของพรรคก้าวไกลนี่ บ่มีผู้ดีเบตคู่ใดที่ตอบได้ ของพวกฝ่ายอนุรักษ์นิยม นะครับ ตอบบ่ได้ครับ เดี๋ยวนี้มันหวานอมขมกลืนแล้วไม่รู้ชะตาแล้ว เพราะว่าโพลก็บอกแล้วว่า เพื่อไทยก้าวไกลฝ่ายประชาธิปไตยนี่สิแลนด์สไลด์ นะครับ เขาร่วมแรงร่วมใจกันแล้ว นะครับพรรคพวกนี้เขาก็คนของเขาเขาก็แค้นคือกัน แต่ว่าเขาบ่กล้าคือประชาชน นะถ้าประชาชนประกาศว่าเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้คือคุณธิดาว่าเนี่ย ไว้นะครับ มันบ่กล้าหือดอกครับ ฉะนั้นเลือกตั้งก็เป็นช่องทางหนึ่งคือกัน ที่ติดต่อต้านกับอำนาจเผด็จการ อยากให้พี่น้องเลือกฝ่ายประชาธิปไตยเข้าไปหลายๆครับเทิงคนเทิงพรรคมักพรรคใดก็เลือกไปเลย มักพรรคแต่บ่มักคนก็เอากะกาไปเลย มักคนแต่บ่มักพรรคกะกาไปเลย นะครับ แต่กาฝ่ายประชาธิปไตย ฉะนั้นประเทศไทยเฮาบ่เจริญครับ ประเทศไทยเฮาบ่เจริญ สังเกตมันแจกได้อะแต่มันกู้มาแจกอะ แต่ของเฮาคิดเองว่าเพื่อสิให้ประชาชนบ่ต้องหยอดน้ำข้าวต้มให้หลายๆ มันก็ยังมาขวางกัน นะฮะขบวนการของมันแม่นเบิดเลยครับเดี๋ยวนี้มันหนาวมันสะเทือนไปแล้วครับ เหลืออย่างเดียวมันยังบ่ทันลากรถถังออกมา ฮู้อยู่ว่าขบวนการอิสระต่างๆนี่สิเข้าข้างมัน แต่ถ้าประชาชนบ่เห็นด้วยบ่เห็นงาม บ่เห็นดีนำเนี่ย มันก็เฮ็ดลำบาก เพราะมันก็ย้านประชาชนลุกฮือครับ แต่การเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยครับ คนที่เขามาจับจ่าต้องจับจ่า จ้องในการเลือกตั้งนี่ครับเฝ้าหีบบัตรนี่บ่มีกระพริบตาแสนกว่าคนเนี่ย มันสิกล้าเฮ็ดจั่งใดก็ให้มันเฮ็ด ให้โลกมันฮู้เลยครับ เพราะว่ายุคนี้มันยุคใดยุคดิจิตอลมันสิย้อนไปคือประเทศพม่าน่ะกลุ่มทุนกลุ่มธุรกิจของมันก็สิพังคือกัน ทั่วโลกก็สิคว่ำบาตรมัน มันก็สิไปไสบ่ได้ เออ มันก็สิได้แต่ย่างได้แต่อยู่เรือนมัน เออออกไปข้างนอกบ่ได้ก็ย้านเขาตีเขาฆ่า ต้องพาลูกเมียแต่อยู่บ้านอยู่ซ่อง เนี่ยครับ ประชาชนมันเริ่มล้อมกรอบคนพวกนี้ไว้แล้วครับ ผู้ที่ตัดสินบ่ยุติธรรมก็เริ่มพาลูกพาเมีย พาลูกพาเต้าออกเดินตลาดบ่ได้แล้ว นะล้อมกรอบมันไปจังซี่ค่อยเป็นค่อยไป มันยิ่งเฮ็ดมันยิ่งเจ็บครับ นี่แหละครับ ผมว่า ฝ่ายประชาธิปไตยเฮา ต้องตระหนักให้ได้ครับพี่น้อง ต้องตระหนักในเรื่องนี้ นะครับ เดี๋ยวมันสิออกมาก่อกวนหลายเรื่องหลายราวอยู่ผมว่านี่ เออก่อกวนหลายเรื่องหลายราวดีบ่ดีก็ก่อกวนฟ้องร้องกกตเฮ็ดให้กกตมีความผิดบ่มีกกตก็บ่สามารถเลือกตั้งได้ มันสิไปเป็นไปทำนองนี้อยู่ นะครับ คือเหมือนว่ามันซื่อสัตย์หรือมันปฏิบัติตามกฎหมาย แต่ในขบวนการเดียวกัน มันก็แกล้งตาย แกล้งเอาผิดกันแกล้งทะเลาะกัน อืม เพื่อว่าให้กระบวนการประชาธิปไตยหยุดชะงัก ผมเก่งในเรื่องนี้ครับ ฝากสสไว้แหน่นะครับ อย่าเว้าแต่เรื่องนโยบายอย่างเดียว เว้าในเรื่องของการผู้ผู้ที่สิมาต่อต้านระบอบประชาธิปไตยนำ องค์กรอิสระ พวกมวลชนกปปสพวกสลิ่มอิหยังต่างๆ จะต้องออกมาเว้ามาแฉนะครับ พฤติกรรมของคนพวกนี้ ให้พี่น้องประชาชนฟัง ว่าเขาสร้างอิหยังแหน่ให้มันเกิดความเดือดร้อน จนประเทศไทยมาเป็นจั่งซี้อยู่ในขณะนี้ครับ ฝากไว้เด้อครับเด้อนะครับ ฝากนักการเมืองในเวลาดีเบตก็อย่าลืมเว้าในเรื่องของการรัฐประหารความเสียหาย และมันมีกลุ่มก้อนใดที่สนับสนุนนะครับ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจมากขึ้นนะครับอย่าเรื่องปากท้อง เรื่องอิหยังเนี่ยเข้าใจแล้วล่ะอ่าเพราะว่าก็เว้ามาโดนมานานแล้ว แต่ว่าอยากให้ท่านเว้าอีกว่า ย้ำอีกว่าของการรัฐประหารพรรคก้าวไกลกล้าเว้ากล้าจาอยู่แล้วเว้าออกไปเลยครับ ถ้ามันรัฐประหารสิเฮ็ดจั่งใดและขบวนการใดสนับสนุนมัน มันมีเป้าหมายเพื่อหยังนะครับ มันเป็นหยังจั่งขวางกันในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ที่แท้มันเป็นคนที่เห็นแก่ตัวบ่นะครับ ฝากพวกผู้สมัครสสหรือพรรคการเมือง ฝ่ายประชาธิปไตยดีเบตในเรื่องนี้นำครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดี